บอกหนีได้ไหมล่ะมึงหนีได้กูตีมึงเนี่ย ไปกินน้ำ ไปกินน้ำกับเขา บอกมาหน่อย กลับมาอาบน้ำขัดหล่อๆครับ ไม่สึกอะบอกว่าอะไรนี่เนี่ย เตะมันเจ้ามืออยู่นี่ มันกวนข่อยดีดีเลยครับ นั่นวันหลังกูก็นั่งกัน มาบ กูหยานมันได้บัว เตะมากูกูก็หนีเด้ มันก็กำลังหอนๆอยู่เนาะห่วย เดี๋ยวมาลากับพี่เบอร์ตูมบอลของเขาครับ เมื่อวานพี่บัวไป หาตะลุ่นบ่หัววัน ออกข้าวอีกวันนึง ตะลุ่นจับทายออกข้าวอีกแล้ว ทองใบนิว เฮ้ยไอ้ไส้นั่นแน่นอน ไอ้ยังนะสบู่ไหม ขวดสีชมพูชมพู ใครอยากดูชัดๆก็มาดูคลิปได้ครับ โอ้ ดูครับท้องฟ้าสวยงามมาก วันนี้แดดแรงมากเลยครับ แดดแรง จ้ามาก อืม
มามามา นี่ลูก มา
โอ้ย เห็นพยาธิแล้วยุ่ยเยอะแหละ จะอ้วกครับ ใครเห็นพยาธิเมื่อเช้าแล้ว
ลง ลงลง
ไม่คิดอะไรก็ใจแข็งอยู่นะ ผมก็เข้าใจนะครับว่าบางทีก็ไม่น่าถ่ายให้ดูแต่แค่นานๆครั้งอยากให้เห็นว่าพยาธิเป็นยังไงเนาะ ก็ เฮ้ยทำไมนอนลงวะ แต่ทำไมเราไม่นอนวะ โอ้พ่อมันคนละคนกันพ่อ อันนั้นมันพ่อ อันนี้มันควาน ไปอีกแล้วโซ่ไปอีกแล้ว อืม หล่อๆเลยดูโนเลยโนกองตูดอยู่นู่นอยากไปดูโนเหมือนกันนะ โทรแยกร่างให้หน่อยดิ ถ่ายโนให้หน่อยดิ อืมอืม ผมรอปะครับ ผมรอปะครับ รอจังเลยครับ อืมไม่เห็นทำไมหน้าตาจิ้มลิ้มจังเลยลูก ไม่ได้จิ้มลิ้มนะจิ้มอย่างอื่นก็เป็นนะพ่อโอ้โห นี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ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 ้ย อืม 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 <laughs> เหลือตาไว้ตรงกลางอะ รอปะครับ เอ้าทำไมแม่ว่าตั้งแต่ควานมาหล่อ พ่ออยู่ก็หล่อเหมือนกันนะ พ่อก็ขัดเหมือนกันฮะโอ้ลูก พ่อขัดหล่อเหมือนกันนะ พยาธิเยอะนะครับช้างบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าพยาธิมาจากไหน มาจากหญ้านี่แหละหญ้าสับปะรดอาหารการกิน ช่วงหน้าฝนยิ่งเยอะ ช่วงหน้าฝนเยอะ โซ่ไปไหนวะ ตัวไรนี่ตัวไรนี่ ตัวไรนี่ตัวบ้านี่ หล่อจังเลย อ้วนจังเลย อันนี้โนให้หน่อย ปีปัจจุบันมีไอ้แฟ่ซ่าวะ อ่ะใบหยกคลอดลูกแล้วบ่หัว
ฮะ
ใบหยกไหม
บ่หูจัก เห็นเขาว่าเห็นปีว่า ไก่หรือว่านมไหล
แม่ยังไม่รับเมลอนเลย เออคุณแม่สั่งเวียนรอแป๊บหนึ่งนะครับเขาน่าจะจัดส่งไปเมื่อวานนะครับ เพราะเมื่อวานสิงห์ระดมน้องไปซื้อเอ่อลังเบียร์มา ไปซื้อลังเบียร์มาครับ มาส่งนะ เพราะว่า ตาช่างมันเพิ่งมาถึงนะครับ ตอนแรกใช้ตาช่างประเจี๊ยบนะครับ <laughs> อืม เพราะว่า ขัดตัวให้บัวด้วย ขัดตัวให้บัวด้วย อืม รอรอ
ฮะ ลงใส่
ลงใส่ ฮะ อ๋อมันนี่สิงจะไปขายบองนี่บองชื่น อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะครับผม นี่หล่อจังเลย ลูกชายใครวะ บัวบอก อะไรเนี่ยถ้าควานถ้าควาน ล้างแต่หน้าให้นะครับ ขัดแต่หน้า เออหน้าจะได้หอมหอมลูก เชื่อพ่อเลย เออควานหัวอุ้ย สุดยอดมากเลย ควานหัวขัด ขยันมาก มืบมืบมับมับ ขัดขัดขาในด้วยหัวรู้สึกว่าจะคันคัน คุณตามมาเมื่อวานนะครับเมื่อวานก่อนก็มา บอกว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะตัดงานให้ผมเนาะนะบอกเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ตัดงานให้ผมเนาะ อืม เออ บ้านหน่อย วันนี้ลูกชายตัวดำเลยดำครับ ถ้ามันผมอยู่ดำกว่านี้ ดำนี่หมายถึงดำด้วยขี้ดินนะ โอ้ยแดดแรงมาก พี่บัวครับหนูเป็นอะไรทำไมไม่พูดไม่จาเลยทำไมทีพ่อที่หนูสวิกชวาจังเลยฮะ ฮะ ทำไมทีพ่อที่หนูสวิกชวาจังเลย ฮะ ฮะ ทีอะไรงี้ไม่พูดไม่จา พี่สกายสวัสดีครับแม่วันนี้หล่อจริง ขา ไม่เป็นอะไรครับปกตินะครับ ยกเล่นยกอะไรไปตามภาษาเขาทำ เราดูจากท่าทางการเดินเหินก็ปกตินะครับ อืม แอะขอกินหน่อยดิ อืม ขอกินหน่อย อุ๊ยสบู่ฟอง ตอนมีชุดหนึ่งที่ เอฟ ซี ส่งมาให้อ่ะ โอ้โหแล้วแบบฟองเยอะมาก ฟองแบบว่าอลังการฟองอ่ะ ฉีดแล้วฉีดอีก อืม นี่แหละล้างอันนี้ก็ฟองเยอะเหมือนกัน แต่ไม่เยอะขนาดนั้นหรอก ถ้าน้ำแรงๆก็อาจจะล้างแป๊บเดียวหมดครับ
เอ๊ะ
อืม อืม อ๋ออ๋ออ๋อเออ เออ เออ อาบอ้าม อืม สบายจังเลย มีคนขัดให้ด้วย อ่า อ่า อืม อืม คันหูไม่รู้เป็นอะไร อ้วนไหมครับพี่โจอ้วนดีนะ ดีมาก น้ำดีๆมีเขาไม่กิน ชอบกินได้เวลาเราขัดเราล้างนะ อันนี้ก็ขัดขัดงันงันนะ ขัดไปงันงันนะครับ โอ้ในหัวทั้งหัว ที่จะฟอกเลย ขัดไปงันงันนะ เพราะว่า ขัดจริงๆไม่ได้ไปไหนเนาะ ก็ขัดพอให้ได้ขัดนะครับ ให้ควานช้างได้ขัดบ้าง เดี๋ยวไม่ว่าให้ขัดก็สบายเกิน ไม่ทำกัน นะ ถ้าสบายเกินก็ ไม่ทำกันอีก ครับ เห็นว่าไอ้ช้างไม่ได้ไปทำอะไรไม่ได้ไปไหน ไม่ไม่ขัดดีกว่า ไม่ได้นะครับ อืม นะฮะ ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์คลิปกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ